สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันจิดาภาพันทองทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาพบกับเทคนิคดีในการทำแหนมหมูกู้ชาตินะคะ จากพี่ประกอบแถมเกษมนะคะ เจ้าของสวนมะม่วงงามเมืองย่าอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้พี่ประกอบยินดีเผยแพร่ข้อมูลนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมได้สามารถเข้าไปติดตามได้บนเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นที่มาที่ไปของแหนมหมูนี่คือยังไงคะทำเพื่ออะไรคะ
ก็ ทำเอาไว้ไอ้ป้องกันเชื้อรา
ป้องกันเชื้อราในแปลง
ค่ะมะม่วง
มะม่วง อ่ะวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะพี่
ค่ะ ก็มีแหนมค่ะแหนมแหนมหนึ่งชิ้น แล้วก็ไข่หนึ่งหนึ่งฟอง
แหนมหนึ่งชิ้น ไข่ไก่หนึ่งฟอง ไข่ไก่เพื่ออะไรคะ
ค่ะ นี่ไข่ไก่มันเป็นคล้ายๆกับฮอร์โมน แล้วก็มันเป็นที่จับใบด้วย
อ๋อเป็นสารจับใบด้วยนะคะ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว
ค่ะ น้ำนี่ก็หนึ่งแก้วค่ะ
อ่ะวิธีการทำเชิญค่ะ
ก็ ปั่น
ค่ะ
สำหรับอันนี้น้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเราก็ปั่นแหนมกับไข่เข้าด้วยกัน
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ผสมน้ำยี่สิบลิตร
ก็จะได้ ก็จะได้มาซึ่งแหนมปั่นผสมไข่นะคะแล้วเวลาเราใช้คือเราใช้ทั้งหมดนี้ผสมน้ำยี่สิบลิตรเลยเหรอคะพี่
ค่ะ ทั้งหมดนี้น้ำยี่สิบลิตรค่ะ
อ่ะ ยืนขึ้นค่ะ ผสมน้ำยี่สิบลิตรแล้วใช้ยังไงคะ
ค่ะ แล้วก็ฉีดค่ะฉีดพ่น
ฉีดให้ทั่วพื้นที่หนึ่งไร่
อันนี้มันไม่ทั่วหรอกค่ะ แค่แค่นี้ แต่เราต้องใช้เยอะ
อ๋อ อ๋อต้องใช้เยอะ
อันอันนี้เราเพียงแต่บอกว่าน้ำไอ้สูตรส่วนส่วนตรงเนี้ย
ต่อน้ำยี่สิบลิตรคือใช้แหนมหนึ่งชิ้น
มันใช้ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะป้องกันอะไรบ้าง
ค่ะค่ะ เชื้อรา
เชื้อราแล้วก็
แล้วก็เป็นไออาหารเป็นอาหารเสริมอะไรพวกเป็นเหมือนฮอร์โมน
เป็นอาหารเสริมให้กับพืชเป็นฮอร์โมนบำรุงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมคลิปดีๆแบบนี้ได้บนเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ